สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาดู รถเกี่ยวศิษย์เจริญการช่างของทีมงานชายใหญ่นะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมจะออกไปลองเกี่ยวข้าวครับ เจ้าแรกครับของนาปีปีนี้ หลังจากที่เราปรับปรุงซ่อมแซมมาครับ สักพักก็จะออกไปแล้วครับเนี่ย เลิก ปูกระไดรอแล้วครับผม เรามาดูเช็คความพร้อมความเรียบร้อยกันครับ น้ำหม้อน้ำดูเติม เรียบร้อยนะครับ ว่ามันยุบไหมนะครับเช็คระดับน้ำมัน เครื่องสารหล่อลื่นนะครับสายพานนะครับ ตรวจเช็คดู โซ่ดู ข้อโซ่นะครับสายพานสายน้ำมันต่างๆว่ามีจุดรั่วซึมไหมหลวมไหมกรองอากาศนะครับ ดูเป่าดูเช็คว่าท่อยางข้อต่อมัน แตกร้าวหักหรือเปล่านะครับถ้ามันแตกมันร้าวมันหักก็ จัดการซ่อมแซมไปให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องรอครับ นี่ดูนี่รถชายใหญ่ไม่ได้ออกเลยจะเที่ยงอยู่แล้ว โอ้ยตายตาย เฮ็ดงานอู้อ่าเฮ็ดงานอู้อี้เดี๋ยวก็4:30เดี๋ยวก็ได้เวลาเลิกงานแล้ว ไม่ได้ย่างเลยเฮ็ดงานนี่สิ
น็อตนี่ก็ยังไม่ได้ใส่นี่ ใช่ไหม เรื่องมาหาน็อตมา โอ
สั่งเทืองเฮ็ดงานได้
้
เอาแต่เงินตะแกตัวนี้จังสิโอ้ยตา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 ย เบิ่งตะแกนี่แม่สิอยู่ได้บ่ได้เว้ย
นี่น็อตมันยังไม่ได้เสียเลย หาแหวนมารองน็อตมันหลุบเข้าไปข้างใน
ติดเครื่องใหม่อีกรอบ
เฮ้ย ชายใหญ่ลองขึ้นไปขับดูสิ
โอ้ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผม ลองระบบดูก่อนเนี่ย เอาเลย ว้าวว้าวเอาเลย โอเคอ๋อ ออกระบบดูหน่อยครับ เอาฝันหน้าดูหน่อยฝันหน้าดูหน่อย เพลงหน่อย โอ้ นี่ครับเราต้องลองก่อนต้องไล่ของเก่าก่อนครับ ค้างปีมาแล้วนี่
นี่ของปีที่แล้วอ่ะ
ฮะ
ของปีที่แล้ว
เพี้ยแก กี่เพี้ย
โอ้ยเบี้ย
<laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะมา ลองขึ้นเทรลเลอร์กันนะครับ เพราะว่าคันนี้ยังไม่เคยขึ้นเทรลเลอร์คันนี้สักครั้งเลยครับมาดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าช่วงล่างก็ไม่ยาวมากครับมันจะฟาดหรือเปล่ามาดูกันนะครับ ผมก็ยังกะไม่ถูกเหมือนกันว่าขนาดไหนจะพอดีเนาะ เสมอเลย นี่หน่อย ไปเลย นิดนึง ไป พร้อม โอ้ พร้อม เลย ปึ๊บ <laughs> ป้อม มานี่หน่อย ไปเลยไปเลย เวทเวท ไป เอาขึ้นนิดนึง อ๋อไปเลย ไปไป พอแล้ว
เอาตามมารอบสองแล้วผมชายใหญ่
โอเคนะครับ ไปแล้วครับผม อยู่ใกล้ๆอู่นี่เองครับ ไม่ไกลมากครับ ว่าจะเดินมาสงสารรถครับ ถึงแล้วนะครับผม ก็ถือว่าชันเนี่ยแต่มันก็ขึ้นไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหางตัวนั้นมันเป็น slope ครับถ้ามันเป็น ต่อหักเลยนี่มันเพราะว่ามันน่าจะฟาดกว่านี้ครับ เฮ้ยปอม โอเคครับเรียบร้อยดีครับ
ใครไปเปร
อ่ะลองดูครับ
ดูแพ้หน่อยเร็ว
ปิ๊ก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  นี่สิวะ <laughs> ดูซิจะติดขัดอะไรไหมครับ
เอารอให้น้ำมันหมด ที่ล้างมา ที่ช้าเรา เออ
อ่ะลองดูครับผม ขอให้ได้ขอให้โดนครับ เจ้าแรกของปีนี้ครับผมสิทธิ์เจริญการช่าง 2012 ครับมาลองดูครับว่ามันจะคล่องไหมปี๊ดปาดหรือเปล่าครับ
พูดแต่ฟางก็เลย เอาไปฟางออก ฟางได้ไหม เนี่ยก็
อยู่ตรงหน้าเสียตินครับ <laughs> ตัว ยิงปัดหน้า ทำใช้ยิงลมครับทำเองครับ โอ้ อ่ะลองดูข้าวล้มกันหน่อยครับ นี่ครับผมศิษย์เจริญการช่างครับ เกี่ยวข้าวลงครับผม นี่แหละครับ ความสุขของชาวนาครับ วันที่รอคอยก็มาถึงครับ วันที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เก็บเกี่ยวไปถ้าเกษตรกรบางท่านก็เอาไป ตากเนาะตากเพื่อที่จะเอาไว้เก็บไว้กิน หรือว่าไว้ขายตอน ที่ราคามันขึ้นนะครับ แต่ขึ้นตอนไหนเราไม่รู้แล้วครับ หรืออาจจะถูกกว่าข้าวสดก็ได้เนาะ รัฐบาลไม่รู้ว่าเป็นยังไงเขาจะมาใส่ใจกับเกษตรกรหรือเปล่าเนาะ ผลประโยชน์ที่อยู่ที่ไหนก็นั่นแหละครับใส่ใจอยู่ที่นั่นนะครับ นะครับหลังจากที่ เราได้ทำการซ่อมบำรุงนะครับ การที่จะมาลงงานครั้งแรกเลยต่อไปหลังจากที่ซ่อมเสร็จเนี่ย มันจะไม่คล่องในทันทีนะมันจะอาจจะมี นิดๆหน่อยๆครับ สายพานพลิกมั่งอะไรมั่งครับ วินลืมล็อก ลูกปืนตุ๊กตานะครับลืมน็อตจิก ไอ้น็อตเรียกน็อตอะไรน็อตจิกใช่ไหมครับน็อตจิก ลืมไม่ได้ล็อกมั่งอะไรบ้างนะครับมันก็มีเป็นธรรมดาเนาะ แต่ ก็ในส่วนนั้นเราก็ปรับแก้ใช้เวลาไม่นานนะครับก็มาลองดูเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นเลยครับ อย่างอื่นไม่มีปัญหาอะไรครับข้าว นวดข้าวดีอะไรดีครับฟางพุ่ง ข้าวขึ้นอุ้มดีครับ ปกติ เดินคล่องเลี้ยวคล่องนะครับ ยกปากยกคอ คล่อง กระไดคอ หน้าดาวไม่ติดไม่ขัด ข้าวไม่พันคอ ก็ถือว่าโอเคครับนี่เกี่ยวข้าวล้มขนาดนี้ได้ ไปได้ก็ถือว่าผ่านแล้วครับ ข้าวล้มนี่เกี่ยวยัน ถึงโคนเลยครับนี่ นะเปียกครับแน่นอนเปียกแน่นอนนะครับ ข้าวล้ม ไม่มีใครอยากให้ล้มครับแล้วไม่มีใครอยากที่จะเกี่ยวข้าวล้มด้วยครับ โอ้ บัว ข้าวเปียกเลยครับเนาะ แต่ข้าวถือว่าไหลดีไหมครับดูอ่ะโอ้โห ตอนนี้ตู้น่าจะ6 ฟุตครับ6 ฟุต 2 6 ฟุต 2หรือ6 ฟุต 4นะ เครื่อง J4 ตัวเดิน200มอเตอร์โค90นะครับปั๊ม22ครับ ถ้าเกี่ยวกว้างก็2 เมตร 90ครับ พุ่มอยู่ที่2 ตัน 2ครับ โซ่44ข้อ roller 10 carrier 2นะครับ ถ้าเป็นข้อสูงก็ต้องใส่45นะครับ ตัวนี้ข้อต่ำใส่44ครับ นี่ครับรถเก่าครับ รถเก่าจะ10 ปีแล้วครับนี่ ไปแค่นี้ก็พอครับรถเก่า ครับ ไปเร็วไปแรงสู้รถ น้องพรกินรีของเสียตินเขาไม่ได้แล้วครับรถผมมันเก่าครับ ผมไม่กล้าไปเกี่ยวข้าวใกล้น้องพรเลยนะครับนี่ อายเขาครับผม รถผมสู้เขาไม่ได้ อาศัยสีสันสวยเฉยครับ เกี่ยวไม่คล่องไม่เป็นไรครับให้สีมันสวยหน่อย เผื่อเอาคะแนนความสวยงามจากกรรมการนะครับ ครับ มาวันแรกก็เจอข้าวล้มครับผม ข้าวล้มข้าวตั้งก็ไม่กลัวครับพี่น้องครับ กลัวแต่ข้าวกล่องครับ ข้าวกวงก็ยังไม่กลัว ถ้ายังไม่ได้กินข้าวครับ เธอกินข้าวยัง อ้าว ตายแล้ว ลอยไปกินข้าวใช่ไหมเมื่อกี้นี่ โอ้
ไปกินข้าวมา
<laughs> ตายแล้ว ให้ผมอดข้าวอยู่ทุ่งนาครับนี่ ช่างเทืองลอยไปกินข้าวแล้ว เออ เอา เห็นน้องกินได้ ผมก็ดีใจครับ แต่น้องก็กินหมดก่อน ผมก็สลดใจเหมือนกันนะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ เกี่ยวยันเหลือโคนไม่ถึงคืบเองครับนี่ คิดดูว่าฟางมันจะเยอะขนาดไหนนะครับ ฟางข้าวครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พอได้ไหมครับผม อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ